Hi Hi ค่ะ สาม step ดูแลผิวใต้วงแขน มีอะไรกันบ้างไปดูกันเลย เอมม่าไว้ใจให้ Ri en Underarm Care White Secret Collection Set ดูแลผิวใต้วงแขน สาม step เจ็ด วัน เพื่อวงแขนที่มั่นใจ พร้อมกับสารสกัดธรรมชาติ step แรกเริ่มจากสครับที่ผลัดเซลล์ผิวเสื่อมสภาพ มาต่อกันด้วย essence ที่กระชับรูขุมขน step ที่ สาม ครีมผลัดผิวเสื่อมสภาพ สาม step ครบจบมากๆ แนะนำน้องตัวนี้เลยค่ะ จะช่วยเรื่องกลิ่นตัวกลิ่นหอมมากๆ รักแร้กระจ่างใสขึ้นและเนียนนุ่มอีกด้วยค่ะ บอกเลยว่าครบเซตนี้ ผิวใต้วงแขนจะเรียบเนียน แล้วก็หอมมากเลยค่ะ พร้อมออกไปเที่ยวแล้วค่ะ
Always make me with it.